สวัสดีค่ะ แอดมินห้องหวยยี่กีนะคะ เว็บรวย ก็วันนี้มาเปิดสถิตินะคะ วันนี้เป็นวันที่ 20 แต่ว่ามาเปิดสถิติของวันที่ 19 ตุลาคมนะคะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ว่างอัดคลิปลงนะคะ ก็คลิปจะยาวหน่อยนะคะ เป็นปักหน่วยล่างนะคะ จริงๆ เริ่มตั้งแต่ประมาณรอบที่ 22 นะคะ แต่ว่าตัดมาที่รอบ 30 เลยเพราะว่าผลมันจะยาวมาก ก็มาเริ่มดูเลย รอบ 29 ทบผ่าน 30 เข้านะคะ 31 เข้า 32 หลุด 33 หลุด 34 เข้าทบผ่าน 35 เข้า 36 เข้า 37 เข้า 38 เข้านะคะ สั่งถอนรอบที่ 1 39 หลุด 40 เข้าทบผ่าน 41 เข้านะคะ แล้วก็ได้เบิ้ล 42 หลุด 43 เข้าทบผ่าน 44 เข้า 45 เข้านะคะ แล้วก็ให้ถอนรอบที่ 2 นะคะ อันนี้ก็เล่นสเต็ป10 บาทได้นะคะ ก็จะได้ชุดหนึ่งประมาณ 2-3 พันนะคะ 5 บาทก็ได้นะคะ ก็จะได้ประมาณพันกว่าบาทนะคะ รอบ 46 พันกว่าบาทนี่ต่อชุดนะคะ ต่อหนึ่งถอนนะคะ 46 หลุด 47 เข้าทบผ่านได้เจาะ7ได้เจาะได้ลาก 79 นะคะ 48 เข้า 49 หลุด 50 หลุดนะคะ แล้วก็ไม่ให้ทบนะคะ 51 เข้าทบผ่าน 52 เข้า 53 หลุดนะคะ วินแตก 54 หลุดวินแตก 55 เข้าทบผ่าน 56 หลุดนะคะ 57 สั่งให้รอนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะบอกสมาชิกว่าใครถอนแล้วก็ควรพักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพักกันนะคะ หลังจากตรงนี้ รอบ 58 เข้านะคะทบผ่าน แล้วก็ปรับมาเป็น 10 ล่างนะคะ 59 เข้า 60 หลุด 61 เข้าทบผ่านนะคะ แล้วก็หลังจากนี้มันยากแล้วนะคะ ก็ให้พักนะคะ แล้วก็ไปเล่นอีกทีนึงก็เป็นรอบดึกนะคะ ก็ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์แอดไลน์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็แอดมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลของวันที่ 19 นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย